สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยวเรามาอยู่กันที่วัดบางลำภูอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีเราจะไปสอบถามหลวงพ่อครับว่าประวัติความเป็นมาของวัดมีอะไรที่น่าสนใจมั่งไปรับชมกันครับ
อ่าหลวงพ่อขอทราบประวัติเสมาองค์องค์นี้เนี่ยครับว่าได้มาอย่างไรครับ
เออ เขาไล่จากเพชรบุรี
อืมครับผม
ไอ้ไอ้โบสถ์เก่าที่นั่นล่ะ
ครับ
คราวนี้บนไปถอดถอนไปเจอ แบบเอารถไถเนี่ยบินไป
โอ
แต่แรก้มันสมบูรณ์แบบ
ครับผม
ทีนี้มันเจอสีมานี่
ครับ
คงเป็นโบสถ์เก่า
ครับ
มันก็เลยร้อนใจนิมนต์เข้าไปถอดถอน
โอ้
เลยมาตั้งไว้นี่
โอ้โหน่าน่าจะมีอายุ
โอ้ เพชรบุรีเพิ่งตั้งใหม่
สามสี่ร้อยปี
โอ้
น่าจะกว่านะนะ
สี่บาร้อยปี
สี่สี่สี่ร้อยกว่าปีได้นะ
เออ เนี่ย
โอ้
คุมถึงจะมาดูแล้ว
อ๋อกรมศิลป์มาตรวจสอบแล้วนะ
มาดูแล้ว
มาดูแล้วอืมตอนนี้ก็ไปเช็คประวัติว่ามาจากสมัยไหน
เออทีเนี้ย
อืม
ไอ้ที่นั่น เอาเรียกวัดอะไรว่าก็ลืมละ มันเก่าแก่ที่สุดอะ
โอ้ครับผม
บาบัดในเพชรบุรี
ครับผมโอ
นี่เขาก็เลยนิมนต์เข้าไปโจทย์ถอน
้ โอ้ครับ
แต่ตอนนั้นข้ายังดีอยู่
ครับ
เลยขอมามาตั้งไว้ที่นี่
โอ้ครับโหเนี่ย
ใหม่ๆละใหม่ๆเก่ามาก
ครับผม
เลยมาตั้งไว้นี่
อ่าครับ แล้ววัดบางลำพูมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีหลวงพ่อ
เรื่องหม้อมันต้ม
หลวงพ่อขนมต้มนะครับ
เออ
เดี๋ยว
นั้นเพิ่งทำใหม่
อ๋อ
เมื่ออายุแปดสิบอายุแปดสิบปีตอนนั้นเกษตรนะ
แปดสิบปี ครับผม
เป็นเจ้าอำเภออยู่ แล้วคเทนแล้วคณะสร้างพระใหญ่
อ๋อ ครับผม
เอาหลวงพ่อไปตั้งนู่น
อ่า
องค์องค์เล็กมาใหญ่ องค์เล็กอยู่เนี่ย
อ๋อ
และจำลองไป องค์ใหญ่
ครับ
มาปีสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ
สี่ร้อย ห้าสิบเก้า
ครับ
ตอนนั้นเป็นเจ้ามาได้สิบกว่าปี
โอ้ครับ
เป็นอำเภออยู่
ครับ
นี่อยากเกษียณเลยตั้งหลวงพ่อแทน
<laughs> หลวงพ่อขนมต้ม
เออ
<laughs> ก็
เอาถ่ายแบบว่า
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อไปขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อขนมต้มแล้วก็ขอบ
เออนี่อยู่ที่นี่
อ๋อเนี่ยองค์เล็กอยู่ข้างบนนะครับ
องค์องค์เล็กอยู่
อ๋อครับขอบคุณครับ นี่ครับ เรามาชมความงดงามของหลวงพ่อขนมต้มครับ เออนี่คือองค์จำลองครับ องค์เล็กก็อยู่อีก ในศาลาครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมครับนี่เราพามาดูองค์จำลองครับ นี่ครับมีคาถา นี่ มีคาถาหลวงพ่อขนมต้มครับ มีดอกไม้ธูปเทียนครับ สวยงามจริงครับ หลวงพ่อบอกองค์นี้คือองค์จำลองครับ อืมสวยงามครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพระองค์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ จากการคาดคะเนด้วยสายตาตัวเอง ไปครับ เราจะไปกราบไหว้หลวงพ่อขนมพ่อองค์จริงครับ องค์เล็กที่อยู่ในศาลาครับ ไปครับสายเท่าพามาชมองค์จริงครับ โอ้งดงามมากครับ
อายุเท่าไหร่
โอ้สวยงามครับ
ก็รู้ ก็ทองหาย
หลวง หลวงพ่อข้าวต้มครับนะครับครับกราบไหว้ขอพรกันครับ
ห้าสี่สิบหกสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสองห้าสามเดือนอะไร เดือนอะไร
นี่แหละครับความงดงามของวัดบางลำภูอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ ก็มีหลวงพ่อขนมต้มให้เราเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ แล้วก็เสมาที่หลวงพ่อเล่าประวัติให้ฟังว่าหลวงพ่อไปเอามายังไง แล้วก็มาตั้งให้กับประชาชนได้เข้ามาเยี่ยมชมกันครับ วันนี้สายเท่าก็บรรยายถูกมั่งผิดมั่งก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพจสหายเฒ่า บายเพชรบุรีเป็นกำลังใจให้กับสหายเฒ่ากันด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ